เขามีตัวเสย ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห โดน โดน บักใหญ่ครับ บักใหญ่ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ โอ้ ติดแล้ว ปู้น โอ้ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ เอาแล้ว เอา โดน โดน โอ้ ของ เอาแล้วบ่นะ เอาแล้วบ่ แล่นไปแล้วครับ แล่นไปแล้ว จัด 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 โอ้ย บักใหญ่ครับ บักใหญ่ สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องอีสานบ้านท่าเสา วันนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าละครับ ตามอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ มาถึงมาหาตกปลาไปกินแลงครับผม เป็นตาโชคตาหมานบ่ แค่อยู่ร่มครับ คันบ่ร่มนี่ก็ โอ้ย ก็สิเอาตึงคือกันกับบ้านเฮาละครับนี่ <laughs> ยามมื้อคืนก็หนาว ยามเว็นก็ร้อนละครับ นี่นะ มันจะมาอออยู่แถวนั้นนี่บ่ครับผม โอ้ย พ้อฮวกอีกแล้ว โอ้ย มันมาเสียเที่ยวบ่น้อเนาะ น้ำใสปานกระจก มองเห็นฮอดปลา แต่บ่มีปลาจักตัวเด้ ย้ายครับย้าย บ่คือ <laughs> สิคือไปทางเก่าหม่องเคยหาพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวสิค่ำก่อน สิบ่ได้ไปกินแลงครับผม โอ้ย มาเสียเที่ยวเลย <laughs> ป่านนี้ก็สิได้แล้วล่ะ คันไปหม่องเก่าก็ได้ ไปครับ โอ้ย ครับ <laughs> ผมหม่องเก่าแล้วครับ ลงไปเบิ่งดูครับ บ่ลองบ่รู้ มันจะขึ้นมาบ่ปลานี่ น้ำเขื่อนใดเขื่อนใดก็เต็มพอรอแล้วครับ เขาเจ้ายังบ่เฮ็ดนา ปลาก็ยังบ่ทันได้ถอนปานใด เหียเก่านี่แหละครับ <laughs> กระเดียนเฮานี่แหละครับ ฝากแน่ พอดีมีหม่องค้างอยู่หม่องนี้ มีตัวบ่น้อ คือถึงบ่มีปลา บ่อน บ่บ่อน บ่แบ่นหยังเลย มันอักอยู่ใต้พื้น มันหลบแดดบ่ฮะ ปลานี่ฮะ ใส่ใหญ่หลายกะ ปลาก็กินยาก มาอีหล่า มา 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 อ๋อ เดี๋ยวจ่อนี่มึงดูครับ ปลายเฟียไม้ด้วย มันสิมีตัวบ่ครับ อย่าลากเขาเฟียไม้เด้อ มีบ่ครับ มีบ่ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ตอดแล้ว ปลาน้อยบ่ฮะ คือบ่อมเลือดโลดวะ เอา เอา โอ้ย มันแหบกินเบิดแล้ววะ เจ็บเป็นเบิดเนี่ย สลาดเถอะวะ เอา เอา เอาเลย เอาเลย กินแม่ โอ้ย ปลาน้อยตอด ไปหม่องใหม่ครับผม หม่องนี้ โอ้ ปลาน้อยหลาย บ่คุ้มค่า สิค่ำก่อน นะครับ จะเข้าไปในป่านี่แหละครับ หม่องสั้นๆ นี่แหละ บ่ได้ขาตั้งกล้องไปนำดอกครับ มันบ่มีจังหวะตั้ง หมุนป่าเลยครับบัดนี้ สั้นทีดี พอดีเลย ได้หม่องนั่งนี่ เอื้อนมาก่อนครับ บ่ได้นั่งดอก ยืนดอกครับ เลิกแท้นี่ หม่องนี้ เอาป้อมลงขึ้นสูงๆ เลยครับ จ่อๆ ดูครับนี่ กินจ่อๆ ดูครับ เขามีตัวเสย ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ย จอบนี่ยังมีตัวเสย มันได้ยินเสียงคนบ่ ใส่สวยๆ อีกแล้วครับ ไข่ป่องๆ อีกแล้ว เสียเวลาครับผม ง่ายง่ายง่าย อ๋อ มีตัวบ่ครับ มีตัวบ่ครับ คือไปจั่งซั้นเนาะ ปอมบัดนี้เนาะ เอา โดน โดน บักใหญ่ครับ บักใหญ่ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ โอ้ เมียไข่ซ้ำว่าแม่นอันลมพัดป้อมไปครับนี่ โอ้ มันกินบ่ตอดเนาะ ตัวใหญ่ครับ ท้องไข่องปงเลย เก็บครับผม ของดูครับ มีตัวบ่ครับ โอ้ พี่น้องก็บ่เห็นนำดอกมัน โอ้ มันมีตัวครับ ดึงขึ้นก็ได้ครับผม โอ้ มันลงไปเลยวะ โอ้ มันกินแล้ววะ กินแล้วครับ พร้อมกินแล้ว ปู๊น โอ้ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ บักใหญ่เลยครับ พี่น้อง โอ้ แม่ปูเลย ครับผม กำง้างเลย เห็นบ่วงหัน โอ้ย พลาดเลยครับ ลืมเบิ่งหน้ากล้องครับผม แม่ไข่ใหญ่ๆ โอ้ นึ่งใส่ดอกแคป่านี่สุดยอดเลยครับนี่ เก็บก่อนครับ โอ้ย มันยากลำบากแต่ว่ามื้อนี้ไหม โอเคครับผม ไปหากินหม่องง่ายๆ ทางนอกพุ้นครับ ย้อนหม่องหั้นแหน่ หม่องนี้แหน่ก็สิแล้วแลงอยู่ดอก แบบนี้มันยากโพด เอาแล้วครับ โอ้ ย้อนลงนี่แล่นจั่นใส่เลยวะ เอา โดน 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 โอ้ย ใส่เล็กๆ แม่ไข่ครับนี่ โอ้ย มาหลีอยู่ทางพี้ตัวนี้ลอยเสียเวลาแต่มึงโดน คันมันอยู่ อยู่เป็นหมู่นั่น คันอยู่ อยู่เป็นหมู่เลยเด้อครับ ปลาเนี่ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว จำรีบกิน จำรีบ ใส่สวย เก็บครับ ไปครับ จัดไปครับ กินยามแลงบ่เนี่ย กินแล้วเด้อครับเนี่ย เอา โดน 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 ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ งามๆ เก็บครับ จัดไปครับ มาหลีอยู่ใต้อุ้มกุหลาบเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว ขันมา มาเป็นหมู่ ขันมา มาเป็นหมู่ จัด จัด โดน โดน โดนครับ โดน งามงาม งาม โอ้ย โอ้ ขันมาตกอยู่นี่ที่แรกนี่คือสิได้กลับห้องแล้วล่ะครับนี่ <laughs> เฒ่าแก่ก็แฮ่งสิมาโรงงานอยู่ ต่อไปครับผม มันบ่อยู่หม่องหั้นบ่ได้ มันออกมาออกอยู่พี้บ่ได้เนาะ โอ้ ตามไปเลย จัดไปเลยครับ เอาแล้ว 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 เอา โดน โดน โอ้ ของครับ ของ โอ้ย กินยามมื้อแลงบ่เหรอ จัดไปครับ ใส่ทอดแซ่บๆ ครับนี่ ไป กำลังหิวเหยื่อคำแล้วปลา โดนครับ โดน โดน น้อยเกินนี่ ตัวนี้น้อยเกินครับนี่ ปล่อยครับ ปล่อย ปล่อย รอดอยู่ครับ กินมินอยู่นี่ ปั๊บ จัน ตัวต่อไปครับผม ทำเวลาครับ ทำเวลา เอาแล้วบ่ เอาแล้วบ่นะ เอาแล้วบ่ แล่นไปแล้วครับ แล่นไปแล้ว จัด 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 โอ้ย บักใหญ่ครับ บักใหญ่ โอ้โห มีเปรี้ยงๆ ครับผม โอ้น่ะ มีไข่เปรี้ยงๆ โอ้โห หมานครับ หมาน กินทุกไม้เลยครับ โอ้ย ให้ไปยืน ให้ไปยืนอยู่หน้าผาจนปวดขาพี่น้องเอ้ย มาแท้ๆ มาหลีอยู่พี้ นะ ไม้ต่อไปครับ โอ้ นั่น เอาเลยเด้อครับ กินเลยเด้อนะ ถืนได้ปะ ถืนเลยครับ ถืน กินทุกไม้ที่เอาลงไปครับ แบบนี้นี่มันเลยครับ กินแถวเก่านี่แหละครับ เอา ปลาน้อยหลายโพด นั่น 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 กลัวนะ กลัวนะ โอ้ย ตัวน้อยอีกแล้วครับพี่น้อง ตัวน้อยโพด อย่า อย่า นี่แหละ ซุมนี่แหละกินครับพี่น้องนี่ ตัวน้อยๆ นี่แหละ ส่ำโป้มือน้อยๆ ใหญ่กว่าโป้มือน้อยๆ ไป คันตัวใหญ่กินนี่บ่มีเหลือ คันตัวน้อยนี่แหบแล่นอย่างเดียว เอา เอา กินแล้ว กินแล้ว โดนโลดนี่ โดนโลดนี่ โอ้ย บักใหญ่ครับ บักใหญ่ โอ้ย จำรีบ กินรีบ จำรีบ หมานครับมื้อนี้ได้ 23 ตัวอยู่ครับ แลงนี้ครับ คันเถ้าแก่บ่โทร หมู่บ่โทรมานี่สิ นั่นอยู่ครับ สิได้อวยคืนเมือห้องแล้วครับ เถ้าแก่สิมาเฮ็ดหยังบ่ ครับผม นี่สิได้คืนเมืออวยห้องแล้วครับ หมู่โทรมาพอดี เถ้าแก่มาครับผม สำหรับอันแลงนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ